ให้คิดง่ายๆ คนยิงแอดในมือถือ หรือคนยิงแอดในคอมมากกว่ากัน แน่นอนในมือถือเพราะมันง่ายกว่า ถูกไหมคู่แข่งเยอะกว่าอันดับหนึ่งด้วย อันดับสองคือการยิงแอดในมือถือไม่สามารถใช้ฟังก์ชันได้ครบ อย่างเช่น Facebook มี 10 ฟังก์ชัน ยิงแอดในมือถืออาจจะใช้ได้แค่ 2 ฟังก์ชัน อีก 8 ฟังก์ชันเราเสียเปรียบ ในหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปว่ายิงแอด ในคอม หรือว่าในตัวการจัดการโฆษณาดีกว่านะคะ และโน้ตบุ๊กต้องเป็นรุ่นที่ดีที่สุดไหม ไม่จำเป็น โน้ตบุ๊กเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดก็ได้ แต่ขอให้เป็น รุ่นที่เล่นอินเทอร์เน็ตได้ก็พอ นักเรียนที่มาเรียนกับปาล์มอะค่ะ ชอบมาถามมาว่าครูปาล์มซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นไหนดี ปาล์มก็จะตอบแค่ว่าโน้ตบุ๊กที่มันเล่นอินเทอร์เน็ตได้ก็พอ ที่มันต่ออินเทอร์เน็ตได้แค่นั้นนะคะ